สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนสิบรูปณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และสวรรคตเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขณะพระชนมายุ เก้าสิบสี่ พรรษา ซึ่งตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและประสบนิกร โดยเฉพาะในด้านทันตสาธารณสุขและด้านการพยาบาล ดังนั้นจึงให้มีการกำหนดให้วันคล้ายวันพระราชสมภพเป็นวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติและวันพยาบาลแห่งชาติด้วย จากนั้นเสด็จยังสุสานหลวงภายในวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระสรีรางคารแห่งสายพระโลหิตราชสกุลในพระองค์ ในการนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงวางช่อดอกไม้และทรงทอดผ้าสดับปกรณ์ณอนุสรณ์สถานสี่องค์คือสุนันทาสาวรีซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีอัครมเหสี อนุสรณ์สถานรังสีวัฒนาประดิษฐานพระสรีรางคารสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอุลเดชอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้า และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อนุสรณ์สถานสวภาประดิษฐานเป็นที่ประดิษฐานพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และอนุสรณ์สถานสรีรนิต ขออภัยนะครับพระอนุสรณ์สถานสรีรนิธานเป็นที่ประดิษฐานพระอัฐิพระองค์เจ้าประภาพันพิไลและประภัยพันพิลาศพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวาปีบุษบากรพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วย จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในฐานะรองประธานทุนการกุศลสมเด็จย่าเสด็จลงณศาลาทรงงานวังเลอดิสสุขุมวิท สี่สิบสาม ประทานพระวโรกาสให้ผู้แทนจากมูลนิธิจำนวน สิบหก หน่วยงานเฝ้ารับประทานเงินจากกองทุนการกุศลสมเด็จย่าเพื่อนำไปใช้ในกิจการต่างๆอันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม สำหรับทุนการกุศลสมเด็จย่านี้เป็นองค์กรสาธารณกุศลที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงก่อตั้งขึ้นโดยทรงเริ่มนำดอกผลจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน สาม ล้านบาทมาจัดสรรพระราชทานแก่มูลนิธิและโรงเรียนต่างๆส่วนเงินที่ประชาชนมูลนิธิตลอดจนสมาคมต่างๆได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนั้นได้นำฝากประจำในธนาคารโดยไม่ได้ทรงใช้แต่อย่างใด ซึ่งการดำเนินงานของกองทุนนั้นได้เริ่มขึ้นในปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบแปด ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือในกิจการที่เกี่ยวกับการแพทย์ การสาธารณสุข การศึกษา การดำรงชีวิตของประชาชน การศาสนา และการช่วยเหลือในยามวิกฤตที่เกิดความทุกข์ยากเดือดร้อน โดยในปีนี้กองทุนการกุศลสมเด็จย่าได้บริจาคเงินจากดอกผลของกองทุนให้กับหน่วยงานต่างๆไปแล้วกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท